อันนี้ก็สิ มะเขือคืน หน่วยน้อยก็มี อันข่อยดองไว้ก็มี มันข่อยดองไว้ ดองไว้แต่กิน ดองมะเขือคืนไว้กินพี่น้อง สิต้มน้ำเกลือจักหน่อยก่อน หาหม้อมาต้มน้ำเกลือ หาหม้อต้มน้ำเกลือก่อน ต้มน้ำเกลือดองมะเขือคืนก่อนพี่น้อง ต้มน้ำเกลือ ขอบคุณหลายๆ เด้อ <laughs> ใกล้ตัวมา สวัสดียามมื้อเช้ามาดาม มาดามกาซา มาดามกาซา สวัสดีค่ะ เบิ่งพี่น้อง ไปเดินซื้อขนมปังอันนี้มา บ่แพงเด้ แผ่นหนึ่ง 17 บาทหนึ่ง ซื้อมาสี่อันมื้อวานเนี่ย มาไว้แต่กิน เอามาไว้แต่กินยามมื้อเช้า กินขนมปัง มักกินนั่นขนมปังอันนี้แหละ กินยามมื้อเช้า บ่ได้กินกับหยัง บ่ได้กินกับกาแฟเด้ เพราะว่าบ่กินกาแฟ กินธรรมดานี่ หลายช้อน ต้มน้ำเกลือใส่นะ ต้มน้ำเกลือดองมะเขือขื่น ดองมะเขือขื่นจักหน่อย เบิ่งคัดออก ซุมนี้สิเอาไปทุบ ทุบ เอาเม็ดมันออกพี่น้อง เอาแต่เปลือกมันดอง อันนี้สิทุบ ขอบคุณหลายๆ เด้อ มาเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้อง เฮ็ดไฮไลท์ก่อน